ใครๆ ก็พูดถึง AI ใช่ไหมครับ แต่เคยสงสัยกันไหมว่า เบื้องหลังความฉลาดล้ำเนี่ย มันกินไฟขนาดไหน คือต้นทุนด้านพลังงานที่ซ่อนอยู่นี่แหละครับ ที่มันมหาศาลมาก แล้วก็กำลังจะกลายเป็นความท้าทายครั้งใหญ่เลยที่เราต้องรีบจัดการ เอาละครับ เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กัน
คือปกติแล้วเนี่ยนะครับ ความต้องการใช้ไฟฟ้าในอเมริกาเนี่ย มันค่อนข้างนิ่ง ๆ มาเป็น 20 ปีเลย แต่จู่ๆค่ะ การคาดการณ์ความต้องการในอีก 5 ปีข้างหน้าเนี่ย มันพุ่งพรวดขึ้นมา ไม่ใช่แค่นิดหน่อยนะครับ แต่เกือบ 5 เท่าเลย ดูสิครับ จาก 23 กิกะวัตต์ในปี 2022 เนี่ย คาดการณ์ล่าสุดคือโดดไปเป็น 128 กิกะวัตต์เลยทีเดียว แล้วตัวการหลักที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ ก็คือพวกอุตสาหกรรมใหม่ๆ ที่เรากำลังพูดถึงกันนี้แหละครับ
แล้วต้องบอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องไกลตัวหรือปัญหาในอนาคตเลยนะครับ ไม่ใช่เลย มันกำลังเกิดขึ้นตอนนี้เลยครับ โดยเฉพาะในบางพื้นที่ที่กลายเป็นฮอตสปอตไปแล้ว อย่างในเท็กซัสหรือภูมิภาค PJM เนี่ย ตอนนี้เขากำลังหัวหมุนเลยนะคะ ในการหาทางรับมือกับความต้องการไฟฟ้าที่มันพุ่งขึ้นแบบที่ไม่เคยเจอมาก่อน แล้วถามว่ามาจากไหน หลักๆ เลยก็คือ Data Center ของ AI นี่แหละครับ ทีนี้พอความต้องการมันมหาศาลขนาดนี้ ปัญหาคอขวดมันก็เกิดตามมาครับ คือการใช้ไฟแบบ 24 ชั่วโมงไม่มีหยุดพักแบบนี้เนี่ย มันต้องการระบบพลังงานที่แตกต่างไปจากเดิมเลย ผมขอเปรียบเทียบง่ายๆ แบบนี้นะครับ มันต้องการนักวิ่งมาราธอนไม่ใช่นักวิ่งระยะสั้น ลองนึกภาพตามกันนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่เราคุ้นเคยกันดีในมือถือหรือรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย มันก็เหมือนนักวิ่ง100 เมตรเลยอะคือเก่งมากนะ แต่เก่งในระยะสั้นๆ จ่ายไฟแรงๆ ได้แค่ชั่วโมง 2 ชั่วโมง แถมยังมีประเด็นเรื่องความปลอดภัยอย่างเรื่องไฟไหม้ แล้วก็ต้องพึ่งพา supply chain จากทั่วโลกอีก แต่สิ่งที่ระบบไฟฟ้าหรือ grid ต้องการตอนนี้จริง ๆ คือ นักวิ่งมาราธอนครับ คือระบบที่เก็บพลังงานแล้วจ่ายไฟได้นานๆ 3-12 ชั่วโมง ที่สำคัญคือต้องปลอดภัยสุดๆ แล้วก็ถ้าให้ดีที่สุดเลยนะ คือต้องมี supply chain อยู่ในประเทศตัวเองเพื่อความมั่นคง
แล้วนี่แหละครับ คือจุดที่เรื่องราวมันน่าสนใจขึ้นมา เพราะมีผู้ท้าชิงรายหนึ่ง กระโดดเข้ามาในเกมนี้เลย เขาบอกว่า เฮ้ เรามีวิธีแก้ปัญหานี้ แล้ววิธีของเขานะครับ คือการคิดต่างไปเลย แล้วก็ไปหยิบเอาวัสดุที่ธรรมดามากๆ หาได้ง่ายสุดๆ นั่นก็คือสังกะสีครับ
บริษัทที่ว่านี้ก็คือ EOSE Energy ครับ หรือชื่อในตลาดหุ้นคือ EOS เป็นบริษัทสัญชาติอเมริกันเลย ที่กำลังซุ่มพัฒนาแบตเตอรี่สังกะสี แบบใช้น้ำเป็นส่วนประกอบ หรือที่เขาเรียกว่า Aqueous Zinc Battery เป้าหมายหลักของเขาชัดเจนมากครับ คือการสร้างทางเลือกใหม่ที่ปลอดภัยกว่า แล้วก็ที่สำคัญคือ Made in America สำหรับการเก็บพลังงานในสเกลใหญ่ระดับโครงข่ายไฟฟ้าโดยเฉพาะเลย แล้วสังกะสีมันดีกว่ายังไง โอ้โห ข้อดีของมันน่าสนใจมากครับ อย่างแรกเลย ไม่ติดไฟครับ เพราะข้างในมันเป็นน้ำ สบายใจได้เรื่องความปลอดภัย 2 คือทนมาก อายุใช้งานเนี่ยยาวไปเลย 20 ปีขึ้นไป 3 คือทำจากวัสดุที่หาได้ง่ายมาก แล้วก็รีไซเคิลได้ 100%ด้วยนะฮะ 4 คือมันถูกออกแบบมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะเลย คือการเก็บพลังงานนาน 3-12 ชั่วโมง และข้อสุดท้ายที่สำคัญสุดๆ เลยก็คือ supply chain ทั้งหมดอยู่ในอเมริกา คือถ้าเราลองดูทีละข้อเนี่ย จะเห็นเลยว่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่ออุดช่องโหว่ของลิเธียมไอออนโดยตรงเลย แต่เดี๋ยวก่อนครับ ฟังดูดีไปหมดเลยใช่ไหม แต่เรื่องราวของ EOSE เนี่ยมันเหมือนเหรียญสองด้านจริง ๆ นะครับ ด้านหนึ่งคือโอกาส แต่อีกด้านคือความเสี่ยงมหาศาล มันคือการเดิมพันแบบคลาสสิกเลย high risk high return ซึ่งเราจะเห็นภาพชัดขึ้นจากตัวเลข 2 ชุดที่มันเล่าเรื่องไปคนละทิศละทางเลยครับ เรามาดูฝั่งที่มองโลกในแง่ดีกันก่อน หรือที่เรียกว่า bull case คือฝั่งนี้เขาไม่ได้มองแค่บริษัทนะครับ เขามองไปที่โอกาสของตลาดทั้งหมด ซึ่งมันใหญ่มาก ตัวเลขโอกาสทางธุรกิจที่เขามีอยู่ในมือตอนนี้เนี่ยสูงถึง 18.8 พันล้านดอลลาร์ โอ้โห มันคือตัวเลขที่บอกเราว่าตลาดนี้มันใหญ่แค่ไหน แล้วก็มีคนสนใจเทคโนโลยีนี้เยอะมากจริง ๆ โอเค นั่นคือด้านสวยหรูนะครับ ทีนี้เราลองพลิกเหรียญมาดูอีกด้านกันบ้าง ด้านของความจริงที่โหดร้ายหรือฝั่ง bear case ตัวเลขที่ฝั่งนี้ชี้ให้ดูคืออัตรากำไรขั้นต้นครับ ซึ่งมันติดลบ 203.2%ใช่ครับ ฟังไม่ผิดติดลบ 200 กว่าเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆก็คือ ตอนนี้เนี่ยยิ่งขายก็ยิ่งขาดทุน ขาย 1 ชิ้นขาดทุนไป 2 เท่า โอ้โห สถานการณ์หนักหน่วงมากครับ แล้วมันไม่ได้มีแค่ปัญหาเรื่องตัวเลขนะครับ อุปสรรคอีกอย่างที่แรงมากก็คือ ธรรมชาติของอุตสาหกรรมพลังงานเองนี่แหละ คือมันมีคำพูดหนึ่งที่ผมว่าอธิบายได้ดีมากเลยนะ เขาบอกว่าในวงการพลังงานเนี่ยทุกคนอยากเป็นคนแรกที่ได้ทำเป็นคนที่สอง เข้าใจไหมครับ คือไม่มีใครอยากเป็นหนูทดลองคนแรกนั่นเอง เพราะฉะนั้นการจะไปโน้มน้าวให้ใครมายอมรับเทคโนโลยีใหม่ๆเนี่ยมันยากมาก ต่อให้ของมันจะดีแค่ไหนก็ตาม ความไม่แน่นอนทั้งหมดนี้มันก็สะท้อนไปที่ Wall Street เต็มๆเลยครับ คือขนาดนักวิเคราะห์มืออาชีพเนี่ยนะ เสียงยังแตกเลย ลองดูสิครับ ส่วนใหญ่ยังแนะนำให้ถือไว้ก่อน คือยังไม่กล้าฟันธงว่าจะไปทางไหน มันแสดงให้เห็นภาพชัดเจนเลยว่า เรื่องราวของบริษัทนี้มันแบ่งเป็นสองขั้วจริง ๆ แบบว่าอนาคตจะรุ่งหรือจะร่วง ยังไม่มีใครกล้าพูดเต็มปาก แล้วเมื่อเจอกับความท้าทายหนักขนาดนี้ บริษัทจะทำยังไงล่ะคำตอบก็คือ พวกเขากำลังทุ่มสุดตัวครับ กับแผนการที่จะแก้ปัญหาที่ใหญ่ที่สุด ที่เป็นหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย นั่นก็คือ ต้นทุนการผลิต และแผนการที่ว่านี้ก็มีชื่อด้วยนะครับ เขาเรียกมันว่า Project AMC ซึ่งย่อมาจาก American Made Zinc Energy หรือแปลง่ายๆก็คือ พลังงานสังกะสีที่ผลิตในอเมริกา นี่แหละครับ คือการเดิมพันครั้งสำคัญที่สุดของ EOSE ที่จะชี้เป็นชี้ตายสถานการณ์ทางการเงินของบริษัทเลย เป้าหมายของ Project EOSE เนี่ยชัดเจนและตรงไปตรงมามากครับ ข้อแรก สร้างสายการผลิตอัตโนมัติเต็มรูปแบบให้ได้ 4 สาย ข้อ 2 พอมีสายการผลิตแล้วก็ต้องเร่งสเกลกำลังการผลิตให้ได้ถึง 8 กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปีภายในปี 2026 แล้วทั้งหมดนี้ทำไปเพื่ออะไร ก็เพื่อข้อ 3 ครับ คือการลดต้นทุนการผลิตต่อหน่วยลงมาให้ได้แบบฮวบฮาบเลย และทั้งหมดนี้ก็จะนำไปสู่เป้าหมายสูงสุดในข้อที่ 4 คือการทำให้อัตรากำไรขั้นต้นกลับมาเป็นบวกให้ได้ เพราะฉะนั้นหัวใจของเรื่องนี้ก็คือ ระบบอัตโนมัติเนี่ยแหละครับ มันคือตัวแปรเดียวที่จะทำให้ของที่เขาผลิตออกมาสามารถทำกำไรได้ แล้วเรื่องที่น่าสนใจก็คือโปรเจกต์นี้ไม่ได้ทำแบบโดดเดี่ยวนะครับ พวกเขาได้รับการสนับสนุนครั้งสำคัญมาก ๆ จากกระทรวงพลังงานของสหรัฐเลย เป็นเงินกู้ค้ำประกันที่มูลค่าสูงถึง 305 ล้านดอลลาร์ ซึ่งต้องบอกว่านี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงินทุนธรรมดานะครับ แต่มันเหมือนการประทับตรารับรอง เป็นการแสดงความเชื่อมั่นอย่างสูงในเทคโนโลยีนี้ เพราะกว่าจะได้เงินก้อนนี้มาเนี่ย กระทรวงพลังงานใช้เวลาตรวจสอบข้อมูลบริษัทอย่างละเอียดนานถึง 15 เดือนเลยนะครับ เอาละครับ พอเราฟังเรื่องราวทั้งหมดแล้ว ลองถอยออกมามองภาพที่มันใหญ่ขึ้นกันอีกทีนะครับ จะเห็นว่าเรื่องราวของบริษัท EOSE เนี่ย มันไม่ได้เป็นแค่เรื่องของบริษัทเดียว แต่มันกำลังสะท้อนภาพความท้าทายที่ใหญ่กว่านั้นมาก ในระดับโลกเลย คือการแข่งขันกับเวลาของอีลอนส์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องศักยภาพที่เขามี ปัญหาด้านการผลิตที่เขาเจอ หรือการดิ้นรนต่อสู้เพื่อความอยู่รอดทางการเงิน ทั้งหมดนี้มันเหมือนเป็นภาพจำลองขนาดย่อมๆเลยครับ ของความพยายามครั้งใหญ่ของทั้งอุตสาหกรรม ในการสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ทั้งหมด เพื่อรองรับยุคของ AI ที่กำลังจะมาถึง ดังนั้นคำถามสำคัญที่อยากจะทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อก็คือ การแข่งขันเพื่อขยายกำลังการผลิตให้ได้ให้ทันเวลา มันจะกลายเป็นตัวตัดสินเลยหรือไม่ว่าใครจะได้เป็นผู้นำในยุค AI นี่คือประเด็นที่ผมว่าน่าติดตามอย่างยิ่งเลยครับ